ครับเป็นไงบ้างครับไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตมานานแค่ไหนแล้วครับสำหรับวงเราเองคอนเสิร์ตใหญ่
โอ้คอนเสิร์ตใหญ่น่าจะกี่ปีสองอ่ะ
อ่าประมาณสองปีครับจากคอนเสิร์ตใหญ่เรา
สองปีครับ
อือหือ
ครับ
คราวนี้กลับมามันตื่นเต้นขนาดไหนครับสำหรับวงเราเอง
อืม ความถ้าถ้าเล่นถ้าเล่นวงเดียวเนี่ย
ก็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 มันก็เล่นอยู่ทุกวันก็อาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้
ใช่แต่
เรามา collab กับ รุ่นเทพเจ้านันด็อกด้วยเนี่ยเราตื่นเต้นมากครับเพราะ
เก่งมากครับ
ครับเก่งมาก
ทำไมฮะ
โหก็ เรียกว่ามันด็อกเป็นเหมือนเป็นต้นแบบของเราตั้งแต่เด็กๆเลยดีกว่าครับเป็นเหมือนยิ่งยิ่งผมนี่ก็คือไอคอนมากๆครับแล้วก็ในวันหนึ่งเราใครจะไปคิดว่าผมจะได้เล่นด้วยกันบนเวทีนี่คือแบบส่วนตัวนะครับแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็พวกเราก็พยายามเต็มที่ที่สุดครับ
ครับผม
ช่วงสองปีที่ไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตเลยอะค่ะมันมันเหมือนมันต้องเริ่มใหม่หรือต้องดึง feel อะไรกลับมาใหม่ไหม
โห
อ่า
เฉาครับมีความเฉาอยู่ครับ
เอายังไงฮะ
<laughs> เฉาเลย
เหมือนเหมือนม้าที่ไม่ได้ไม่ได้วิ่งไม่ได้แข่งครับมาเมื่อไรก็เก่งก็ไม่ค่อยทำอะไรครับเล่นมันไม่ค่อยเหมือนกล้ามเนื้อมันก็ไม่ได้จดจำเวลาเล่นดนตรีมากใช่ไหมครับมาก็ต้องรื้อฟื้นกันประมาณหนึ่งครับ
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับเสียงร้องอะไรอย่างนี้ก็ต้องพอไม่ได้ใช้ก็ต้องไป warm ใหม่
ใช่เหมือนโชว์แรกๆมันไม่ใช่แค่พวกเราดนตรีนะเหมือนว่าทีมงานเบื้อง
ครับ ลืมเนื้อด้วย
ทีมงานเบื้องหลังหรือว่า technician อะไรทุกคนทุกคนตั้งใจกันหมดเลยครับเหมือนแบบห่างนะฮะจากงานที่รักมานานครับ
อืมครับแต่สองปีที่หายไปนี้เราได้มีการแบบซุ่ม
ทำเพลงเออ
ทำเพลงหรือปรับเปลี่ยนความเป็นวงเราอะไรบ้างไหมฮะ
ครับ เรื่องทำเพลงก็ทำอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับแต่ว่า
อืม
อ่า อาจจะเป็นวงที่เรื่องมากหน่อยแบบว่า
ทำไมฮะ <laughs> ทำไมฮะ
แบบว่าทำแล้วก็ไม่พอใจสักทีอะไรก็น่าจะทำอยู่สี่สิบห้าสิบเพลงก็ใช้ได้จริงๆสองเพลงประมาณนี้ครับ
อาจจะ ฮะ
สองปีที่ผ่านมานี่นะ
คือทำเพลงมาเลยนะ
ใช่ครับ
สี่สิบเพลง
<laughs> ใช่ครับทำมาไว้หลายเพลง
เอาแล้วที่เหลือไปไหน
ทิ้งครับ
ไม่เสียดายเหรอครับที่แบบทิ้งเพลงที่
ใช่ครับ ไม่เสียดายครับโอ้ผมว่ามันต้องเอาพุทที่ออกมามันต้องดีที่สุดอะครับ
อือฮึ
ครับ
มันตัดใจยากไหมครับกับสี่สิบเพลงจนเหลือแค่สองเพลงที่เราจะออกมา
ก็ ตัดตัดใจยากเหมือนกันครับ
อือฮึ
อาจจะอาจจะ เอากลับมาฟังเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เอาไปใช้ที่ไหน
อ่าฮะ
สี่สิบเพลงนี่คือเรียบร้อยทั้งทำนองอัดอะไรเรียบร้อยแล้ว
อ่ายังไม่ได้อัดจริงจังก็ยังเป็น demo ทำไว้
อ๋อ อ๋อยังเป็น demo
ใช่ครับ
อืม
แต่อันนี้ไม่ได้ปล่อยเพลงมานานไหมฮะหรือว่า
ปล่อยปล่อยปล่อยเพลง
มามาตอนไหน
ปีนี้ครับ
ล่าล่าสุดก็สองสามเดือนที่แล้ว
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ครับ
จะมีคิวต่ออีกไหมครับเพลงของ
มีมีคิวต่อครับมีคิวต่อแต่ว่า
มีเรื่อย
อันเนี้ยจะเป็น <coughs> จะเป็นแผนใหม่ครับก็คือ ปกติเนี่ย เราปล่อยไปแล้วปุ๊บเราจะ blank ไปก่อนเลยว่าไม่รู้ว่าเพลงหน้าจะปล่อยเมื่อไหร่ใช่ไหมครับแต่ตอนเนี้ยพอเรามีเพลงในมือเยอะๆน่าจะหกเจ็ดเพลงอย่างเงี้ยครับ
อ่า ฮะ
เราก็จะวางไทม์ไลน์ไว้เลยว่า หนึ่งเพลงแล้วก็ gap เว้น gap สองเดือนแล้วค่อยปล่อยอีกแล้วก็เขาดาวสู่สู่คอนเสิร์ตใหญ่
เรียกว่าหลังจากนี้ก็คือจะปล่อยทุกๆสองเดือนไหมคะ
จะปล่อยจะปล่อยไปเรื่อยๆครับ
ๆครับ
แต่ว่าแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับคือ
อ่าฮะ
อีกสักแป๊บหนึ่งรอวางแผนทุกอย่างให้มันเรียบร้อยก่อนอยากให้ทุกคนรอติดตามกัน
ตอนนี้มีเพลงในมืออยู่ทั้งหมด เพลงแล้วที่เรียบร้อยที่พร้อมปล่อยอะ
พร้อมปล่อยมีห้าเกือบหกครับ
อืมเยอะ
ก็คือพร้อมถึงสิ้นปี
ใช่ครับ
อ่าฮะเป็นเพราะเป็นแฟนเรียกร้องหรือว่า <laughs> ยังไงฮะ
ด้วยความที่เราเราไม่ได้ปล่อยเพลงนานแล้วด้วยครับ และอยากจะปล่อยเพลงแบบแบบใหม่ๆดูบ้างที่ไม่ใช่การปล่อยเป็นทีละเพลงแล้วก็หายหาย
อืมแต่มันไม่
อยากจะปล่อยไปเรื่อยๆ
แต่มันไม่ถี่เกินไปใช่ไหมที่แบบสองเดือนปล่อยครั้งเพราะเพลงบางทีเขาอาจจะให้เป็นกระแสก่อนแล้วค่อยปล่อยอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่สนครับ
ไม่ไม่เป็นไรครับ
ไม่สนครับ
ไม่เป็นไรครับ
ค่ะแล้วทีนี้ปลายปีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรนี่กลับมาหรือยังคะคอนเสิร์ตใหญ่ๆ festival
แต่ว่าตอนนี้เข้าสู่สภาวะปกติครับตอนนี้ทุก
เออ
ครับผม
คนก็ทำงานปกติแล้วครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับผม
คิวงานมา
พวกเออ
ก็ปกติครับครับผม
ใช้ได้แหละครับดีครับ
มันชื่นใจขึ้นไหมฮะกับคนเพลงที่เราแบบเออห่างหายจากการไปเล่นคอนเสิร์ตเล็กๆด้วยอะไรด้วยแล้วมันได้กลับมาใหม่
ดีครับ โอ้ เหมือนหมาที่อยู่ในกรงนานๆครับออกมานี่วิ่งพล่านเลยครับตอนนี้
เหมือน
ไม่ออกไม่ไม่
ห่างห่างสะบัดอย่างนี้เลย
ไม่กระโดด
ไม่เข้าบ้านครับเนี่ยครับ
แต่การใกล้ชิดเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบไม่เหมือนเดิม
ครับ ใช่ครับ
ไม่เหมือนเดิม
เราต้องแบบปรับยังไงบ้างคะ
ดด้วยครับ อาจจะอาจจะมีอาจจะมีแบบไม่ได้ปกติผมก็จะลงไปเลยแบบว่าจอยกับคนดูหรือว่าถ่ายรูปหลังหลังเล่นเสร็จอย่างเงี้ยก็จะแบบอยู่ถ่ายกับทุกคน แต่ว่าตอนเนี้ยไอไอกิจกรรมเหล่านี้มันอาจจะหา
ก็ระยะห่างมากขึ้น
ใช่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หมายความไม่ถ่ายเลยอะไรก็จะมีตรงนี้นิดนึงครับ
ก็ จริงๆบนเวทีก็มีก็มีมีสเปรย์อยู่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 เลยครับ
อืม
ใช่ใช่ไหม
ไว้สำหรับไว้สำหรับทุกๆทุกๆสองเพลงสามเพลงก็ว่ากันไปเลย
จับมือไปลงไปจับมือหน่อย
จับมือเสร็จปุ๊บก็ฉีดเลยครับ
แล้วเขาก็ ครับ
มีโอกาสได้เจอแฟนๆแล้วความรู้สึกมันเป็นไงบ้างฮะพอได้เห็นได้ไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วแฟนๆได้
คือคือต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนไม่ได้เล่นอ่ะมันจะรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะทำเพลงไปทำไม เพราะว่าเหมือนกับทำเพลงปล่อยไปแล้วไม่ได้เล่นไม่ได้เจอแฟนเพลงก็ไม่ได้ไม่ได้อยากทำแล้วอะไรครับก็คือไม่ได้อยากทำเพลงแต่พอแบบเมื่อไหร่ที่ได้ไปเล่นแล้วเห็นเฮ้ยเขาร้องเพลงเราได้อยู่นะลองรอรอร้องเพลงเราอยู่ก็พอกลับบ้านมาก็อยากจะทำเพลง
อืม
ครับความรู้สึกนี้มากกว่าเวลาไปเจอแฟนเพลงครับมันก็จะมีไฟในการทำเพลงมากขึ้นครับ
อย่างเมื่อกี้มีการเล่นเป็นบอสซ่าเป็นสวิงด้วยอะถือว่าเป็นครั้งแรกของเราเลยป่ะ
ใช่ <laughs> ใช่ครับ
เป็นไงมันยากง่ายอะไรยังไง
ครับ
เราไม่ใช่คนแบบคนแบบนี้ด้วยอะคือเครื่องดนตรีก็ก็ไม่ถนัดแล้วครับคือกีตาร์โปร่งคือพวกเราเป็นวง synth-pop นะก็ต้องเป็นคีย์บอร์ดเป็น synth
นี่จริงๆน่าจะเป็นครั้งแรกที่เล่นอะคูสติกเลยด้วยซ้ำมันก็ของวงเราพวกเราเพราะเราเล่นอะคูสติกกันไม่ไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่ครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับก็ก็ต้อง arrange ใหม่ทำการบ้านเยอะหน่อยครับ
อย่างนี้กับอัลบั้มใหม่จะมีเพลงแนวนี้บ้างไหม
โอ้ยากครับยาก
น่าจะยาก
อันนี้มันหยิบหยิบหยิบมาเล่นเป็นกิมมิคสนุกสนุกกันมากกว่า
ใช่ครับ
ฝากถึงแฟนๆหน่อยละกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีแบบปล่อยออกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยสำหรับแฟนๆที่รออยู่
อ่าครับ ดังนั้นฝากแฟนๆนะครับถ้าดูอยู่ผมมีความคิดถึงกันเหมือนเดิมนะครับอ่าช่วงนี้อาจจะอ่าชีวิตลำบากหรือว่าอะไรยังไงนะครับเราก็หาเวลามาเจอกันนะครับมามาฮิวกันครับผมยังคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมครับยังทำเพลงเหมือนเดิมครับอยากให้รอฟังเพลงกันครับผม
ครับผม ครับ
โอเคนะขอบคุณมากครับ